เด็กเอ้ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันเด็กเอ้ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันหนึ่งล้มล้างศาสนาสองปากมาจะไล่มันสามตีกะลีกทุกๆวันสี่ปัญญานั้นต้องน้อยกว่าเด็กปสามห้าเต้นเพลงคันหู หตั้งกระทูที่สภา 7. เข้าห้องน้ำดูดกันชาเล่นดอทเอถึงตีห้แล้วก็นอนที่ล้านแปดไม่ต้องรู้ไอ้ฟักเต้องใช้โปรโลตาลอดกันมีเงินพวกเราก็ต้องพลานให้เหมาะกับการสมัยด้อยพัฒนาติดตัมตัวให้ดูจดโฉดคิดกําแพงข้างโบสกระโดดหีบข้างฟ้า ที่ตีเซก็ติดยาก็หัใจฟั้งมาชาใจจะเลิญเด็กเอ้ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันเด็กเอ้ยเด็กเรียนต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกันต้องตายไอ้สั